ผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไประหว่างการแข่งขันมาราธอน เรื่องนี้เกิดขึ้นในโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ที่ประเทศสวีเดน ชายคนนี้ชื่อชิโซคานาคุริ ระหว่างการแข่งขันวิ่งมาราธอนรอบคัดเลือกในประเทศ ชิโซได้สร้างสถิติการแข่งขันวิ่งมาราธอนระดับโลก เลยได้รับเลือกเป็นนักกีฬาของญี่ปุ่น นั่นทำให้เขากลายเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นคนแรกที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งเรื่องนั้นน่าจะส่งผลทำให้ชายคนนี้รู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก ประกอบกับอากาศที่ร้อนสุดๆทำให้ชิโซวิ่งไม่ไหวระหว่างทาง ซึ่งตามข้อมูลแล้วมีคนมากกว่าครึ่งที่วิ่งไม่จบ แถมยังมีอีกหนึ่งคนจากโปรตุเกสที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในวันถัดมาจากอากาศที่ร้อน ตัวเขาเองที่ไม่รู้เรื่อง รู้สึกอับอาย และไม่อยากที่จะสู้หน้าใครอีก ชิโซเลือกที่จะหายตัวไปเงียบๆ จากนั้นก็กลับญี่ปุ่นไป โดยที่ไม่ได้บอกอะไรใครเลย เจ้าหน้าที่หาตัวเขาไม่เจอ และหลังจากนั้นไม่นาน โลกก็มีสงคราม การแข่งขันกีฬาทุกอย่างถูกยกเลิก เขามีชื่อกลายเป็นบุคคลสูญหายที่สวีเดน อยู่นานหลายทศวรรษ กว่าที่ชิโซจะได้รับเชิญ ให้กลับไปที่สวีเดน และมาวิ่งมาราธอนในโอลิมปิกให้จบ สุดท้ายคุณลุงเลยถูกบันทึกเวลาแบบเป็นทางการ ว่าเป็นคนที่ใช้เวลาวิ่งจบนานที่สุดในโลก ด้วยเวลา ห้าสิบสี่ ปีกับอีก แปด เดือน เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้